เพิ่มเติมมานิดนึง แต่ว่าผมยังไม่ได้ ลองด้วยตัวเองนะฮะ อันนี้ อยากให้ลองไปเล่นกันดูนะฮะ เนื่องจากว่า ผมเปิดดูแล้วเจอบอกว่าในคาโยเปริโกไฮส์นะครับ มีโอกาสจะได้เจอ รูปปั้นเสือดำนะฮะ เป็น panther ที่หากันมานานราคาสูงที่สุดนะฮะ ถ้าใครได้เอารูปมาอวดกันด้วยนะครับ แต่ว่า มันเป็นโอกาสอันดีครับที่จะ หาเงินกัน เพราะว่ามันมี update และก็ ปกติทุกครั้งที่จะ update มีของอะไรใช้เยอะๆเนี่ยครับ มันจะปล่อยของออกมาราคาอย่างนี้เรื่อยๆ เยอะๆอย่างเงี้ยครับ ให้เราจ่ายเงิน ดังนั้นก็หาเงินกันเยอะๆด้วยนะครับ ใช้โอกาสอันนี้ลองเข้าไปดูครับ ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่า มันมีประกาศไว้อยู่ ผมยังไม่ได้ลองดูด้วยตัวเอง แต่เดี๋ยวยังไงถ้าได้แล้วก็จะเอารูปมาอวดกันด้วยเช่นกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ